ต้นเท่าไหร่ครับพี่
อะไรครับผม
เนี่ยสมุนไพรเราเนี่ย
เนี่ย50 บาทครับ
50 บาทอ๋อแล้วโตขึ้นมาหน่อย
300ครับ
อ๋อ ตัวเมียมีไหม
เนี่ยตัวเมียครับผม
อ๋อนี่ตัวเมียเหรออ๋อแต่ยังไม่ออก
ครับผม ครับผมกำลังออกช่อครับ
ไอ้นั่นช่อ อืม
กะลี
แล้วนี่ก็ตัวเมียหมดเลยเหรอพี่
ครับผม
อ๋ออ๋อแสดงว่าคัดเม็ดมันมาปลูก
ครับผมครับ
อืม50
มีเม็ดไหม
มีครับเม็ดถุง
เม็ดขายยังไงอะครับ
เม็ดถุง150ครับ
มีกี่เม็ด
มี110 เม็ด
อ๋อก็ตกเม็ดละบาทกว่า
ครับผม100ก็แถมให้10 เม็ดครับ
อ๋อ100 เม็ดแถม 10เม็ด
นี่ไหนดูดิ
ขอชมหน่อยครับอืม ปลูกยากไหมเนี่ยต้องใช้ดินพิเศษเลยไหมฮะ
ยากครับ
ฮะ
ยากครับ
ยากอยู่ใช่ไหม ต้องอบต้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ตู้เย็นแล้วค่อยมาปลูกครับ
ฮะ
ใส่ตู้เย็นก่อนครับ
อ๋อนี่ต้องไปแช่ตู้เย็นก่อน
อ๋อใส่ตู้เย็นคืนนึงแช่น้ำคืนนึงแล้วแช่ตู้เย็น
ของผม
แล้วก็ชุบกับไอ้อะไรนะ
ใส่สำลี
กระดาษกระชู่ก็ได้
สำลีกระดาษทิชชู่แล้วก็บ่มมันใช่ไหม
ชู
เอาถุงเลยสองถุง
นี่ ตอนเคี้ยวก็ได้นะอันเนี้ยเด็ดไปนิ่มเคี้ยวดิ
ใบเดียวเคี้ยวก็รู้สึกเลยใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่ใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวมันใหญ่อีก
ไม่เวลา
เอาไปเพาะซะหน่อยเด้อ
ไปเคี้ยวใบไซส์นี้ก็เคี้ยวได้แล้วใช่ไหม
ใบนี่เออได้ได้
ต้นใหญ่ต้นไหร่เงี้ย
300ครับผม
มีกลิ่นไหมเนี่ยหอมไหมอันนี้
หอมครับ
แล้วมีแบบสำเร็จรูปเลยไหม